สวัสดีค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มาให้บริการแล้วนะคะ มาดูลายผ้าถุงกันนะคะ ลายสวยๆค่ะ อันนี้ลายที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือลายที่สอง ถ้าสนใจผืนไหนสั่งได้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อเราได้สอบถามเราได้ค่ะ ติดต่อได้ทางช่อง ไอ ดี ไลน์ facesom หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง นะคะ นี่ค่ะผ้าถุงมีแตลายสวยๆค่ะ ไว้ใส่ไปวัดไก่ออกพรรษาละเด้อค่ะ จับจองไว้หรือว่าจะเป็นเสื้อนะคะ เสื้อจะมีแขนแดงแขนน้ำเงินแล้วก็สีขาวล้วนนะคะ สีแดงนี้จะเป็น free size นะคะ กระเป๋าก็มีนะคะ กระเป๋าค่ะ กระเป๋าแต่กระเป๋าช่วงนี้ขาดตลาดนะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปจ้าสวยๆเร็วจ้ากันอยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้ยแม่ปล่อยไว้บ้านสองคนกับแม่ตายส่งพี่โอ๊ตกับพี่เป้กลับบ้านตั้งแต่ตีห้าค่ะเพิ่งมาถึงเมียนขยะไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเอาทิ้งหญ้าไว้ให้กินกลับมาแป้นตับเหลือแต่ใบตาย <laughs> เพิ่งจะมาถึงนะคะนู่นรถหญ้ายังไม่ได้เอาหญ้าลงจากรถเลยอืมเบิ่งลูกสาวกับพ่ท่านได้อาบน้ำค่ะมนโอกโลกอยู่ วันนี้แม่ผ่านตลาด แม่ได้เอ่อซื้อขนมมาฝากน้องดาวด้วยนะคะ ได้ยินว่าน้องน้องดาวไม่ เอ๊ะเอ๊ะน้องดาวไม่กินหญ้านะคะ ช่วงกลางวันเพราะว่าแดดร้อน เดี๋ยวเราจะไปดูน้องดาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมกันค่ะ ขนมแม่ซื้อขนมมาฝากน้องดาว มาดูว่าน้องดาวกินขนมอะไร เขาชอบอะไรนี่ค่ะเทมเทมเทมอะไรนะ โคโคนัทไส้มะพร้าว นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องดาวกันค่ะ แล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดห่อนะคะ เหมามาหมดร้านเลย น้ำเกลือ น้ำเกลือรสส้มมาให้หมูดาว เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องดาวกันเลยค่ะ
อะไร
มาถึงแล้วค่ะนน
กินก็กินต้องกินของอเมซอนนะคะยี่ห้อไหม
อ่าดูสิ
กินของยี่ห้อค่ะ
แม่ลีเลี้ยงนะ
อเมซอน
บอกช้างเสียช้าง
อร่อยเลย
เอามาเอาลงมาข้างเอามาข้างล่างดีกว่าลูกเอามือมาข้างล่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามแม่วอนกันนะคะอาการ
มันเมื่อยมันเมื่อยเออข้างล่างดีกว่า
เป็นไงคะวันนี้
วันนี้ก็ถ่ายแล้วค่ะขับถ่ายมาเยี่ยวสองครั้งถ่ายหนึ่งครั้ง ถ่ายก็เป็นก้อนค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นปกติแล้วค่ะ แต่แค่ปากเขายังอาจจะไม่ชินกับยาที่เขากินไปเยอะค่ะ เพราะว่าเขายังปากยังขมอยู่ก็เลยไม่กล้ากินอะไร กินได้แต่ขนมหวาน
ก็เออก็เหมือนคนละเนาะ กินยาเยอะมันก็ปากมัน
กินคอม้วนนะต้องของอเมซอน
ค่ะ
ชา
กินคอม้วนต้องของอเมซอนนะ อื่นกินไม่ได้ลูก
ดูดูค่ะดู <laughs> กินขนมมียี่ห้อด้วยของอเมซอน
ไม่ใช่ดาวไม่น่าไม่ดีไม่น่ารักใช่ไหมลูก
เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะ อาการแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน
พี่ลีไม่ต้องไม่ต้องเร่ง
วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ
นานๆคำหนึ่ง
อ่ะ
พูดหนาเกียกหัวเจ้าหลง เอากินบ่หลง
อ่ะ
กินแต่ของหวานๆกิ่ง
งับ
โอ้
ไม้
กินด้วย
กลัว
ก็ไม่เอา
กันครับผม
ขี้เอาไปหมดเลยลูกอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมันขม
อืม
ของหนูของหนูของหนู
คอเนาะมันรู้สึกว่าไม่มีแรง
ค่ะเพราะว่า หมอบอกว่ายายาที่บอกว่ายาต้านไวรัสน่ะ มันจะขม แล้ววันหนึ่งเขากินสามเวลา
ไปนวดให้มันแบนทำไมลูกให้มันเละทำไม
สามเวลาแล้วทีละเก้าเม็ดนะ
ก็เดี๋ยวว่าจะโทรมาถามว่าเอ๊ะกินน้ำแดงโซดาได้เอ๊ะกินน้ำแดงกินบอยได้ไหมจะได้แบบสร้างผูกโคอะไรอย่างเงี้ยไม่เพลีย
อืม ขาเศร้าแข็งเนี่ยบ่
เออเออขากระดีขึ้นขาหลังน่ะหายแล้ว
เนาะ
เหลืออยู่แต่อย่าจับแห้งไหมลูก
เหลือเหลืออยู่แต่ข้างหน้านี่ละ
กำเลยอ่ะ
แตกเมิดเปล่าแห้งได้อย่างคนอื่นหยาบ
อืม
ไม่ต้องให้พี่หลงแล้วเขากลัวให้พี่หลงเขารีบ
เออเออไม่ให้แล้วลูกไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วเอาทีละอันเมื่อก่อนกินปลายงวงเดี๋ยวนี้ไม่เอาต้องใส่เยอะลงที่มือเขาเหมือนจะแบบกำดูว่ามียาไหม
ต้องยัดลง ยังไม่มีเลยอืม
ฉลาด
เพราะว่ากลัวมียาไง
ใช่ใช่จะเอา
กินเยอะกินเยอะแล้วเมื่อ
เอา
กิน
วานกินยา
ลงมากำเห็นปะ
กินยาเยอะแล้วก็เลยระแวง
แล้วแล้วแล้วเมื่อเช้าก็เลยถามคุณหมอว่า
ไม่มีเลยลูกอ่ะ
<laughs> พระเอกดังเนาะ พระเอกน้อยต่อจากบัวบานนะคะนี่ หน้านี่วูบเลย
อุ้ย
กำแห้งแต่รู้
แก้มวูบเลยแก้ม แต่ว่าพุงยังเหมือนเดิมนะคะ
คุณหมอบอกว่าตอนนี้ไม่กินก็ได้ยาต้าน เพราะว่าน้องเขากินไปบ้างแล้ว ก็รอผลเลือดว่ามีเฮอเฮอร์ปี้ที่บอกว่าเหมือนพี่บัวเหมือนเลือด
พี่นั่งบังเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไป
รัก แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องดาวจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่าอาการมันไม่มีแบบนั้น แต่อาจจะเป็นแบบติดเชื้อในลำไส้เหมือนเหมือนคนน่ะ ในกระแสเอในไม่ใช่ในกระแสเลือดเป็นแบคทีเรียเข้าไปน่ะ กินแบคทีเรียคือกินดินกินของแบบหลายอย่างผสมกัน แล้วมันเป็นอาหารแล้วก็เป็นเป็นแบคทีเรีย
ก็เหมือนเด็กอะเนาะเด็กยืดตัวเนาะ เด็กอะ
ค่ะ
จะยืดตัว
ค่ะ แต่อาการของเขา
รอรอผลเลือดเนี่ยเนาะ
แมนอาการเขาก็อาจจะไม่เป็นเฮอร์ปี้ก็ได้ผลเลือดออกมาอาจจะเป็นว่าเออ
ครับยัง
ติดติดติดเชื้อในลำไส้เป็นแบบแบคทีเรียเข้าไปแบบเนี้ย
ครับ อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น
ผมไม่มีแรงครับ <laughs>
เต้นเต้นเต้นอ่ะ
ผมไม่มี
จริงๆแล้ว
ก็ยืนข้างๆได้ครับแต่ว่าห้ามสัมผัสเพราะว่าหมอคุณ
แรงเต้นครับแม่ลี
เราต้องถอยนะเนี่ยพอรู้สึกว่าจะเดี๋ยวหมั่น
หมอก็สั่งให้นะ
ก็
ไส้
นะ
รู้สึกจะหมั่นไส้แล้วนะ
ไม่ ไม่อะไรหรอกกลัวกลัวพวกพี่เวลามามาหาอย่างนี้
รู้สึกจะหมั่นไส้แม่ลีแล้ว
เราต้องถอย
กลัวไปหาช้างที่อื่นกลัวเขาคิดมากเกินไปไง
ไม่หรอกค่ะ
ไม่ค่ะมาตั้งใจแล้วจะกลับเลยเนี่ยเพราะที่ต้องกลับไปกรุงเทพ
แต่ว่า
อ๋
ไปภูเก็ต
อ๋อ
อ
อีกหาดใหญ่อีก
ได้ครับได้ได้ยืนข้างๆได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงโบอยู่ภูเก็ตเพราะลูกสาวรับปริญญาไง
เอาอยู่น้ำกินไหมครับ
อ๋อ
มี
อ่า
ค่ะ
เอฟซีมาหาน้องดาว
มาจากหาดใหญ่
ก็ไหนๆก็ว่างกันเลยลูกแต่เขา
ด้วยมาเยี่ยมค่ะ
มาดูอาการ
ไม่สบายแต่อย่าไปสัมผัสก็แล้วกันไปยืนห่างๆเขาหน่อยนึง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนยืนข้างๆนี้ก็ได้
เออเพราะเดี๋ยวเกิดไปโดนเขาขึ้นมาอีกเราก็ไม่อยากเขาล้มอีกอ่ะ
ครับกลัว เวลาเราเผื่อเรานู่นนี่มานะครับคือช้างมันยังยังยังป่วย
แซบเลยแซบใหญ่เลย โอ้ยบีแห้งแถแตกมุนหมดแล้วนั่น
ไม่หรอก เดี๋ยว
กลัวหลง
อืม
แย่งเหรอลูก
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะคนเรามันไม่เหมือนกัน
กลัวหลงแย่ง
ใช่ใช่ภูมิต้านทาน
ค่ะ
ตอนนี้ยัง
ว่าไงลูก
ไปละ
เขาก็รักทุกคนนั่นแหละ
เดินนะคะขาหลัง
นะกินของดีกว่าแม่
เริ่มขาหลังเป็น
นั่นแหละก็ถึงเขาเป็นห่วง
อีกนะเนี่ย
ปกติแล้วค่ะ
นั่นแหละมันก็จะมีกระแสไง
เหลือขาหน้ายังแข็งแข็งอยู่
ขาหลังปกติแล้วเหลือขาหน้า
เอา
พี่หลงไม่ต้องเข้ากล้องออกมาออกมาเออออกมามา
มาคุย
<laughs>
อยู่ตรงนี้
เลยลูกมาคุยเลย
เออไม่ต้องเข้ากล้องลูกเออ
ดี พี่หลงอะเนี่ยน่ะตัวดีเลยเดินตามมาตลอด
ไปทำงานก็ไปด้วยกัน
เออไปด้วยกันเห็นไหม
เฮ้ย
ดินเต็มหลังเลย
ไปนั่นเวลามาที
ช้าง ไปแล้วบอกจานเอ็ม
ตอนนี้เห็นลูกสาวขี่มอไซค์เนี่ย
บ่ทันนอนเลยแม่นบ่ ยังไม่นอนเลยใช่ไหม
โอ้ตอนตอนหนังเสือมาไล่สดนั่นขาอ่อนแล้วจะหลับลงแล้วแต่พอได้ยินรถพี่เสือมาแค่นั้นแหละลุกเลย
เออ
เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกันอยู่แล้ว
เมื่อคืนที่เฮาเบิ่งกันกับขาจะนอนอยู่เด้เนาะเมื่อคืน
ค่ะครับผูก อืมอืม
ขาย่อขาย่อจะนอน
แต่แต่วันนี้ก็ย่อเนาะพี่ลีเนาะจะนอนแล้วแหละแต่พอดีน้องเสือมา
คุกเข่าสองข้างแล้วข้างละขาหลังสองข้างขาหน้าลงไม่ได้ไง
อืม อืม
เขารู้นะคนไหนเป็นยังไงอะไรก็รู้
เอฟ ซี อิจฉาพี่ดีเป็นแถวมี
ผูกพัน
แล้วยังไม่ได้เข้าไปดูเลยไม่มี
โอกาส
<laughs>
เวลาดูก็ <laughs> ตอบมาก็ไม่ได้
เออ
มีโอกาสได้ดูแลลูกชาย
พี่ลีก็พลอยดังไปด้วยเขาว่ารู้จักกันทั่วประเทศพี่ลีพี่ลี
ก็ก็พ่อพ่อช้างใช่ไหมคะที่ทำให้คนแบบที่ไม่เคยมาเห็นหน้าไม่เคยได้รู้จักมารู้จักกัน
เออ
อิ่มแล้วเหรอลูก
ก็เหมือนเมื่อวานพี่ที่มาจากยโสอ้าวไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า
อืม
แต่แกก็อ้าวกลัวแม่แม่วอนกับพ่อเลยไม่มีเวลาไปซื้อกับข้าวซื้อไก่เป็นตัวซื้อนู่นซื้อนี่กับข้าวเต็มตู้เย็น
แล้วแกกินไหมไก่แกกินไหม
ไม่กินไม่กินคือมาให้คนอ่ะ
ไม่กินไก่
ให้คน
ให้คนค่ะให้คนค่ะซื้อกับข้าวมาเก็บไว้
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไอ้
ให้กลัวเราไม่มีเวลาไปซื้อ
คือไม่อยากให้ทิ้งลูกชาย
เอฟซีไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องไม่ใช่พ่อแม่แต่เขามีน้ำใจเท่ากับเนี่ยประมาณเนี้ย
ข้าวสารอีกหนึ่งถุงเห็นน้องดาวชอบกินข้าว
กลัวทิ้งลูกชายอ่ะ
ไม่นี่คือส่วนรวม
ค่ะ
ครับเขามีน้ำ
ส่วนรวมจิตใจ
ครับเขามีน้ำใจมาก
ใช่ค่ะ
และใครดูแลเขามันก็เหมือนกันหมดเลยนะถ้าดูแลเขาให้ดีนี่บอกแล้วคนเนี้ย
เริ่มอิ่มแล้วหรือเปล่าพี่ลี
ตัวเนี้ยมีบุญคุณคนเนี้ยคนนี้มีบุญนะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดังได้คนนี้แหละดาว <laughs> ดาวนี่ดังมาก
เอาน้ำไหมลูกจะติดคอแล้วมั้งน่ะ
ดาวเขาเกิดมามีบุญค่ะ
นะ
เดี๋ยวน้ำให้ลูกเอาอีกเหรอ
แต่วันเกิดเขาน่ะ
คนรู้จักเกือบทั่วเลย
วันเกิดยิ่งใหญ่กว่าคนมีคนเยอะเกิน
หมูดาวอยู่ไกลอยู่ใกล้รู้จักหมด
หลงไม่ต้องออกมา
พัดเลยนะ
เลยหมู
ให้
วันเกิด
ดาว
น้องกินก่อน
เขาไอ้ไอ้หัวหน้าธกสมาเซอร์ไพรส์ไงเค้กวันเกิดนะอันจะใหญ่แล้ว
เออ
สิบห้าปอนด์
โอ้
ไม่น่าเชื่อช้างได้โด่งดัง
ไม่น่าเชื่อ
วันเกิดยิ่งกว่าคนอีกแม่
<laughs>
สงสัยจะไม่เท่าไหร่แล้วล่ะ
เงินเขาให้มาซื้อ
ง่วง
สงสัยจะ
ผล
ง่วง
ง่วง
อยู่แล้ว
ไม้
ง่วงง่วง
มั้งนี่ใช่
ตั้งเยอะเหมือนกันนะ
ง่วงด้วยหิว
เดี๋ยวนะ
ก็มาให้ชาวช้างด้วย
นอนแล้วครับ
พอแกมีรายได้ไปซื้ออาหารให้กิน
ไอ้วัดวัดใกล้ๆนี้ใช่ไหมที่ที่พาช้างไป
ขาขาเออเริ่มเริ่มเริ่ม
ค่ะวัดป่าเจียงใกล้ๆนี่ค่ะ
เออผมเห็นเมื่อกี้บอกน่าจะใช่นะ
ไปได้ดีอยู่นะคะนี่
ว่าไงลูก
นี่ขาหลังเป็นปกติแล
เห็นแกปุ๊บก็โอ้ย้ลูก
ว
เอาเอาเฮ้ยลูก เออขอบใจนะทักทายลูกเออ
อ่าเล่น
เมื่อวาน
อยากเล่นแล้ว
มีเอฟ ซี มาแล้วทีนี้แขนป้ายตรงนั้นห้ามสัมผัสน้องดาวนะคะต้องขออภัยด้วยที่ไม่ไม่ให้จับอะไรแบบนี้เขาก็ไปเคาะป้ายเขาบอกว่าอย่าจับผมนะผมมีป้ายบอกเขาไปเคาะป้ายเคาะป้ายโอ้ยเมื่อวานเสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปเขาไปเคาะป้ายบอกว่านี่เนี่ยป้ายตัวนี้ค่ะนี่นี่นี่ที่มันร่วงลงนี่
เออ <laughs> เข้าใจนะ นะ โอ
เขาบอกว่าเออเขาก็ไปจับป้ายบอก
้
เอฟ ซี บอกอย่าจับผมนะ
นะ
<laughs> ผมก็เคาะเคาะโอ้
ไปได้ไปถอยก่อนลูกถอยก่อน
ย
ว่าไงลูก
เอาน้ำไหมลูกดาว
นอนนั่งลูก
ดาวเอ้ยน้ำกับลูกอ่ะ
ครับ เออ
กินน้ำไหมมามากินน้ำเร็ว
แน่นอน
กินน้ำกับแม่ลีเร็ว
ใส่อะไรกัดหูมาตีปับปับ
เดี๋ยวหายหายแล้วเดี๋ยวมาหาแกอีกที
ครับครับครับ
นะก็คงแวะเยี่ยมเรื่อยๆ
จ้า
ครับผม
ถอยลูกถอยถอยก่อน
ดาออกมาลูกดาออกมา
มีจนผมไม่สำคัญหรอกพี่มันไม่เกี่ยวพี่ครับ
ติด หนูหนูหนูติดติดตามมาปีได้ไหม
มีจนไม่สำคัญหรอกว่าจะไปเยี่ยมมาเห็นหน้ากันก็ดีแล้วโอ
เออ
โอ้โห
เคแล้วครับ
โอ้พอแล้ว
เล่นดินแล
คนมีอะไร
พอแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ
้ว
ถือว่าโอเคแล้วมีรายได้แล้ว
ลมมาทางนี้นะครับโอ้โห
ไม่รู้ว่า ถ้าคนเรานะสัตว์ประจำชาติของเราคู่บ้านคู่เมืองเราต้องดูแลไม่จะไปเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่สัตว์ประจำชาติของเรา
ดาว
ดาว
น้ำมันฝุ่นใส่
บางคนว่า
ทำไมลูก
โอ้
ไม่มีตังค์ไม่กล้ามาหาดาวไม่เป็นไรผม
ไงไงไง
ไม่หรอก
ก็แต่ก่อนผมก็ไม่มีอะไร
ไล่แขกตีนี่ฮะ
ขอมาเยี่ยมมา
โอ้แต่โรงช้างนี่สร้างดีจังไง เนาะ
นะ
โรงช้างสร้างได้ดี
ค่ะ
ก็น้ำพักน้ำแรงเอฟซีนั่นแหละครับ
เนี่ยเป็นรูที่เห็นเป็นรูแล้วก็ช่วงพายุเข้าบ้านไง
ไม่งั้นมันร้อนอ่ะ
ครับ
อ๋อตอนนั้นพายุเข้าเดือนเดือนไหนมีช่วงนึง
ช่วงไหนอะนะจำไม่ได้แล้วค่ะ
ไอ้หนูจำได้ไหม หนูแฟนคลับดูเช้าเย็นสองมื้อ
จำเดือนไม่ได้อ่ะ
กินกลางคืนแถมอีกมื้อนึงตอนไม่สบายไอ้สามมื้อ
สี่เดือนที่แล้วอะ น่าจะช่วงมิถุนาเอ้ยเอ่อพฤษภา
อ๋อ สภาเนี่ย
ไอ้เสือนั่นแหละเขามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ซุปตา
เฮ้ย
เออ
ได้แล้ว
เฮ้ยเอ
เออ
เว้ย
เพราะว่า
ซาแล้วครับผม
อ
ช้างซุปตาอะไรมาอยู่บ้านพังจริงเขาก็เลยพากันสร้างให้เลย
ซาแล้วครับ
โอ้ได้
เก็บเก็บได้
ไอ้เสือนี่เก่งนะสองคนพี่น้องฝาแฝดอะ
ว่าไงลูก
ครับเก่งครับเก่ง
เออมันเก่งเว้ย
อืม
ด้าองครักษ์พี่ปีเหมือน
ไม่มีอะไรให้เลยลูก
เนี่ยยูทูบมันช่วยได้
กันนะเนี่ย
ดาว
เยอะ
ครับช่วยช่วยได้เยอะมาก
ดาวครับ
ว้ายลงเอ้ยด้า
ทำให้คนได้รู้จัก
มันไงลูกมันไงฝุ่นฝุ่น
ไปไปไปนอนไปไปนอนไป มาอยู่เลี้ยงนี่
แล้วเราก็นอนยังไงอ่ะ
ก็ตอนนี้ยืนยืนหลับ
ก็ตอนนี้ยังไม่กล้าโน้มตัวนอนพี่เหลือแค่เขาพิงกับเนี่ย
พิงอันนี้นะ
แล้วก็ยืนนิ่ง
อยู่ได้ทั้งคืนเลยเหรอ
เสือบอกโอ้ยดีนะที่ทำรั้วไว้ทัน
ใช่ก็ยังคิดเลยอ่ะ
เออ
เออถ้าไม่มีรั้วยังคิดว่า
มีที่พิงด้วยอืม
ทุกอย่าง
จะไปยืนแบบไหนจะนอนแบบไหนจะอยู่ยังไง
ทีแรกผมว่าจะไม่ได้สร้างคอกอย่างนี้ผมแค่เอาไม้
พิงนะ
อย่างนั้นแหละไม้
กั้นไว้เฉยๆเวลาเอฟ ซี มามันเนี่ย
ใช่ใช่
เขาก็โตไปเรื่อยเนาะ
พอดีมันเขาก็ให้มาให้ตังมา
จะเอาไม้เอาอยู่เลย
ไม่อยู่เลยแรงช้าง
นี่แรงก็เยอะนะเนี่ย
แต่ขนาดนี้ยังไม่อยู่เลยไอ้ดาวมันปีนขึ้น
ขนาดประตูยังเปิดได้เลยนับภาษาอะไรมันเอาอยู่เลย
อัปเดตวันนี้วันที่สามสิบเอ็ด
เอาไหมลูกน้ำเอาไหม
อันนี้มันยังไม่แข็งแรงด้วยนี่
สิงหานะคะ
เออ
น้ำไหมเอาน้ำมา
มีเดชเยอะนะเนี่ย
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงนะคะนี่
ฉลาด
น้ำมา
ใครสอนมันเปิดประตูนะมันเก่งจัง
พอดีคุณแม่เพิ่งมาจากตัดหญ้า
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอน
ที่บ้านนะคะ
โอ้โห
ไปส่งพี่เป้กับพี่โอ๊ตมา
ฉลาดปราดเปรื่อง
กินน้ำลูก
ก็เลยซื้อขนมมาฝากด้วย
สงสัยมันสังเกตมั้งดาวเขาสังเกตมั้ง
ใช่เห็นก๊อกน้ำที่ตั้งแต่เล็กๆนะไปวัดเนาะ
เอาอีกไหม
ค่ะสุดท้าย
เปิดก๊อกน้ำ
อ่าอ่า
นี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์
เนี่ยเห็นแต่เออ
กดไลค์ กด subscribe ช่องพังปีใหม่ด้วยนะคะ
น่ะทำอะไร
ใช่หลวงพี่นั่นแหละอยู่อะไรนะนนทบุรีแกชอบเจ้าดาวเอาจ้างช้างเขาไป
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่
เหรอ
ตัวละพันห้าแต่
ะ
ชะจ้างช้าง
ว่าให้เจ้าดาว
ดูนะคะดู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 
ที่นั่งหลังประทับได้ที่ไปแห่กฐินน่ะเชือกละพันห้าแต่หมูดาวไปโชว์ตัวกับแม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืน
เริ่มเอาปาก คาบเหล็กเล่นแล้ว เห็นนู่นนู่น
เก้าพันโอ้โหโอ้โห
ตัวละสี่พัน
อืม
อืมเหรอ
ดาวได้กับแม่สี่พันแต่พวกเขาที่แห่รอบบ้านน่ะได้พันห้า
โอ้โห
แกให้เป็นค่า
น้ำน้ำน้ำ
สามแกชอบ
กินน้ำไหม
แกบอกว่าอย่าให้ดาวไปอย่าไปโชว์ตัวอย่าให้คนรู้จักเยอะๆแกบอก
มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูค่ะ